ช่วงแรกของรายการนะครับวันนี้เรามีสาวสวยระดับประเทศครับเมื่อไม่กี่วันมานี้นะครับมีคนสวยที่เรียกว่าขึ้นเป็นระดับนางสาวไทยใหม่อีกหนึ่งคนแล้วนะครับวันนี้เธอแวะมาเยี่ยมเยียนที่สโมสรของเรานะครับแล้วก็จะมาพร้อมกับอีก2สาวซึ่งเป็นรองด้วยนะครับจริงๆแล้วสวยสูสีใกล้เคียงกันเลยทีเดียวนะครับและที่สำคัญครับเธอจะมาบอกถึงเคล็ดในการดูแลสุขภาพที่ดีและถ้าอยากสวยแบบเธอต้องทำอย่างไรบ้างติดตามได้ในเปิดกล่องสุขภาพครับ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
นี่คือรอยยิ้มของเธอ ที่สวยเกินมวลดอกไม้นี่คือหยดน้ำตา ที่งามกว่าเพชรเม็ดใดนี่คือบทเพลงของเธอ ที่ร้องให้เธอด้วยใจ ให้เป็นความทรงจำที่สวยงามไม่รู้จบ คืนนี้เป็นคืนของเธอ
และตอนนี้นะครับสาวสวยระดับประเทศอยู่กับเราแล้วเรียบร้อยนะครับขอต้อนรับนางสาวไทยและก็รองทั้งสองนะครับน้องโบลิ่งครับผมใบเตยและก็น้องดาวครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ทราบมาว่าหลังจากรับตำแหน่งกันมานี่ทำงานหนักกันเลยใช่ไหมคะ หลายวันที่ผ่านมาปฏิบัติภารกิจอะไรกันบ้างคะ
ค่ะก็จริงๆต้องบอกว่าเริ่มต้นนะคะหลังจากได้รับตำแหน่งเนี่ยคือวันแรกพวกเราได้นอนแค่ชั่วโมงครึ่งเองแล้วก็
อืม
ตื่นมาอีกวันก็คือตระเวนขอบคุณสื่อเยอะมากๆเลยเพราะว่าเวลาเก็บตัวเนี่ยพี่ๆสื่อให้การสนับสนุนดีมากก็เลยต้องไปขอบคุณกันหน่อยค่ะ
ครับผมแต่ว่าพอมาถึงแล้วนี่ออร่าจับเลยนะครับเมื่อประมาณ2สัปดาห์ที่แล้วเนอะแวะเวียนมาที่รายการอัน
อืม ใช่
ค่ะ
นั้นคือแบบพอดูเสร็จแล้วก็จะสวยกันหมดเลยแต่คราวนี้ปุ๊บสวยแบบเปล่งปลั่งชัดเจนเลยทีเดียวและสองสาวนะครับน้องใบเตยกับน้องดาวพักผ่อนพอไหมอ่ะ
อา อืม
ก็พักผ่อนพอนะคะก็คือเราถ้าสมมติตอนกลางคืนอย่างเงี้ยก็จะรีบนอนเพราะว่าตอนเช้าจะต้องปฏิบัติภารกิจตอนเช้าอะไรเงี้ยก็จะรีบนอนนิดหน่อยอะไรเงี้ย
อือหือ
สำหรับดาวก็พักผ่อน
นี่ไง <laughs> ชัดเจนมากเลยทีเดียว
ค่ะ ก็มีเวลาพักผ่อนมากกว่าช่วงเก็บตัวค่ะ
ค่ะ อืม
อือหือ
แต่ว่า ก็ยังไม่เพียงพอเท่ากับเวลาปกติที่เรานอนนะคะ
นี้วันนี้ต้องรักษาสุขภาพเยอะๆเลยใ
ต้องปรับตัวขึ้น
อืม
ช่ไหมครับเป็นเรื่องของเสียงด้วยเพราะว่าเราแบบตอนนี้คือเราต้องเจอคนเยอะเราต้องพูดคุยเยอะนะครับ
กว่าเดิมค่ะ ใช่
ใช่
ค่ะ
อือหือ
นะคะแต่ว่าสวยๆอย่างนี้อย่างที่พี่เอิร์ธบอกออร่าเขาจับจริงๆ
อือหือ
บอกเคล็ดลับกันนิดนึงได้ไหมคะ
ค่ะ
โบลิ่งครับมีปกติแล้วใช้ชีวิตยังไงอย่างไรถึงวันนี้ได้มีมงกุฎแล้วเนี่ย
เคล็ดลับความงาม อืม
จริงๆของโบลิ่งว่าเรื่องเคล็ดลับความงามโบลิ่งไม่ได้มีอะไรมากคือใช้ชีวิตตามปกติละค่ะแต่ว่าเราจะเลือกกินอาหารที่ดีๆหน่อยแล้วก็พยายามพักผ่อนให้เพียงพอนี่สำคัญมากเพราะว่าโบลิ่ง
อืม
อือหือ
รู้สึกว่าถ้าเรานอนไม่พอเนี่ยแน่นอนตื่นมามันไม่สดใสมันไม่สดชื่นแต่ถ้าเกิดถึงแม้เราอาจจะไม่ใช่ผู้หญิงหน้าตาดีมากแต่ว่านอนเพียงพอรู้สึกสดใสเป็นคนมีความสุขอารมณ์ดีอย่างเงี้ยโบลิ่งว่าเราจะดูสวยขึ้น
ค่ะ อื
อืมจ
ม
<laughs> ไม่รู้จริงหรือเปล่านะคะคือหนูเป็นคนยิ้มตลอดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกสดชื่นสดใสตลอดก็เลยรู้สึกว่าอาจจะทำให้เราดูดีขึ้น
ริงจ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 ริง คือเสน่ห์ที่
เออ
มั้ง
ว่ามันจะค่อยๆมาหลังจากที่แบบว่าถ้าแบบว่าสวยแค่แวบแรก
<laughs> ใช่
ค่ะ
แต่ถ้าสมมุติว่าดูแบบดูไม่มีเสน่ห์ดูสุขภาพไม่ดีดูใกล้ๆ
ค่ะ
อืม
แล้วผิวก็ไม่ดีพวกนี้มันก็เกี่ยวเนอะอีกหนึ่งคน่อาจจะแบบในระยะเริ่มแรกเนี่ยดูแบบไม่ค่อยประทับใจมาก
ใช
ค่ะ
แต่พอคุยไปด้วยเยอะๆเอ้ยสุขภาพดีมีเสน่ห์ขึ้นไปเรื่อยๆเหมือนกันไหมครับใบเตยกับดาวคิดเหมือนกันปะ
มันมีเสน่ห์ขึ้นเรื่อยๆ อืม
ก็ใช่ค่ะต้องดูแลเรื่องการกินมากกว่าค่ะ
อือหือ
ก็คือจะทานแบบอาหารเสริมหรือว่าอะไรอย่างงี้ไปเพิ่มไปด้วยเพราะว่ามันจะมีพวกวิตามินซีหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทานผักผลไม้เยอะๆอะค่ะ
ดาวคิดว่าดื่มน้ำเยอะ
ครับผม
จะช่วยได้เยอะ
อืม
อือหือครับผม
อือฮึ แล้วไงคะ
ๆดื่มน้ำเยอะๆค่ะ
อืมใช่มัน
จะช่วยได้
<laughs>
ตอนนี้
<laughs> สงสารมากเลย
ตอนนี้แย่
โดย
ทีเดียว
ค่ะ
เฉพาะตอนนี้นะ
เข้าใจนะว่าแบบเวลาแบบเส้นเสียงมีปัญหาหรือว่าพักผ่อนน้อยอะไรเงี้ยนะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงด้วย
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ครับผมนะครับมาพูดถึงเรื่องของความคิดกันบ้างโบลิ่งได้อีกหนึ่งตำแหน่งด้วย
อือฮึ อา
อา ใช่ค่ะ
Miss Think Positive
ใช่ก็คงสอดคล้องกันค่ะคือโบลิ่งเป็นคนอารมณ์ดี
อืม
อืม
คือเป็นคนขำๆตลอดแล้วก็ยิ้มตลอดอะไรอย่างเงี้ยเวลามีเรื่องเครียดๆเข้ามาเนี่ยก็จะไม่ค่อยเครียดเครียดน้อยกว่าคนอื่นเขาก็เลยอาจทำให้ได้ตำแหน่งนี้มาด้วย
ค่ะ
คิดว่าเกี่ยวไหมกระบวนการคิดวิธีการคิดมันเกี่ยวเนื่องกับความสวย
อืม
โบลิ่งว่ามันทำให้เรายิ้มง่ายขึ้นมากกว่าอารมณ์ดีขึ้น
อือฮึ
ไม่เครียดอย่างเงี้ยเหรอ
มากกว่าไม่เครียดใช่ค่ะโบลิ่งเป็นคนถ้าเกิดเพื่อนๆรู้จักกันเนี่ย
หัวเราะตลอด
หัวเราะตลอด
ใช่ใช่ไหมเก็บตัวกันหนูก็หัวเราะ
หัวเราะตลอดเวลา
อืม
ตลอดกรรมการถามมาบางทีคำถามเครียด
ไม่ขนาดนอนไม่พอหนูก็หัวเราะตลอด
เออ
<laughs> หนูรู้สึกว่าแบบบางทีอะคือเราเป็นคนหนูรู้สึกว่าเราคือจุดศูนย์กลางที่จะสร้างบรรยากาศรอบๆตัวถ้าวันไหนออกจากบ้านปุ๊บแล้วเราเครียดเราบึ้งเนี่ย
<laughs> ครับ
อืม
ยังไงยังไงรอบๆตัวบรรยากาศก็ไม่ดีอะพี่เอิร์ธ
ตัวเราก็จะบึ้งตามไปด้วยอย่างงี้เนอะ
ใช่ใช่แต่ถ้าเกิดวันไหนออกจากบ้านปุ๊บก้าวขาออกไปแล้วเราเฮ้ยวันนี้มีความสุขจังเลยเราเจอใครเราก็จะยิ้มเขาก็จะมีความสุขตามเราอะไรอย่างเงี้ย
เอาเคล็ดลับแบบนี้ดีกว่าถ้าดูจริงๆแล้วถ้าสมมุติว่าแบบมีพี่เลี้ยงเขาดุอะไรเงี้ยเรายังพอยิ้มอยู่ไหม
ยิ้มค่ะโบลิ่งยิ้มอย่างเอาอย่างเงี้ยง่ายๆเลยเวลากรรมการถามคำถามเครียดมาปุ๊บอะถ้าหนูไม่รู้ว่าหนูก็ยิ้มโอ้โหยากจังนะคำถามนี้แล้วหนูก็ตอบมันก็จะ
อืม อะฮะ
สบายๆขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออๆ คือ
คือ
เออ
คนที่
ไม่เครียดเลย
ปฏิสัมพันธ์ด้วยหรือคุยด้วยเขาจะรู้สึกดีด้วยเนาะเหมือนเราสร้างบรรยากาศบวกรอบตัวทำให้คนอื่นรู้สึกดีด้วย
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
อือฮึ
นอกจากรางวัล Think Positive แล้วใบเตยขวัญใจสื่อมวลชนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คิดว่าตัวเองมีอะไรเขาเรียกว่าอะไรมีการวางท่าทางหรือการจัดยังไง
ยังไงถึงแบบดึงดูด
หนูว่า
ถึงได้รางวัล
คะแนนได้ขนาดนี้
หนูว่าทุกคนจะมีมุมของตัวเองที่จะรู้ว่าเราจะสวยยังไงเราต้องน่ารักมุมไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเวลาถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหนูคิดว่าหนูจะเป็นคนที่แบบยิ้มตลอดหนูไม่รู้ว่ากล้องจะซูมหนูมาตอนไหนอะค่ะหนูต้องยิ้มตลอดเวลาแล้วเวลาแบบมีภาพหลุดหรืออะไรอย่างเงี้ยหนูก็จะเป็นภาพที่แบบหนูยิ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ อือฮึ ยิ้มอา
ใช่โบลิ่ง confirm น้องใบเตยไม่ค่อยมีภาพหลุดเลยค่ะยิ้มแล้วเขาหน้าหวานมาก
หนูคิดว่าเขาจะ ใช่ อันหนูก็จะยิ้มตลอดค่ะ
เออภาพหลุดนี่เป็นสิ่งที่ซีเรียสมากเลยนะบางทีบางมุมไม่เปิดดู
ใช่ค่ะหนูจะซีเรียสว่าหนูจะแบบหน้าบึ้งไหมหนูจะโกรธอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหนูก็ยิ้มตลอดภาพออกมาก็จะยิ้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
เออดี
ใช่
จริงๆมันต้องยิ้มมาจากใจด้วยใช่ไหม
เนาะ
ใช่ค่ะต้องยิ้ม
เพราะถ้าสมมติว่าฉีกยิ้มเฉยๆแล้วแบบใจมันไม่ยิ้มมันก็จะมีช่วงเวลาเผลอ
ใช่เวลาคนมองมันจะแบบเฮ้ยคนนี้จริงใจไหมไม่จริงใจเหรอหรือว่ายิ้มแบบอยากจะยิ้มจริงๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อืม มันจะรู้สึกกันได้นะถ้ารู้สึกยิ้มขึ้นมาจริงๆ
ใช่ใช่ค่ะ
ครับผมน้องดาวบ้างคนนี้ก็มีอีกหนึ่งตำแหน่งด้วยตำแหน่งอะไรคะ
ค่ะ Body Perfect ค่ะ
ครับผมก็
อืม
body perfect มากจริง
ค่ะเออเนอะ
ขอบคุณค่ะ
ๆเคล็ดลับในการดูแลตัวเองยังไงครับ
ดาวเหรอคะ ดาวจะดาวก็กินของทุกอย่างนะคะแต่ว่าคือกินให้ครบห้าหมู่คือไม่ใช่ใช้วิธีลดน้ำหนักอะค่ะ
อืม
อือหือ
ลดแบบไม่กินอาหารเพื่อให้ผอมดาวก็ไม่ทำคือดาวคิดว่าดาวก็ไม่ได้ผอมมากหรือไม่ได้อ้วนเกินไปอะค่ะคือดาวคิดว่า ดาวก็กินเนื้อสัตว์แต่ก็จะกินผักกินผลไม้ตามด้วยค่ะคืออย่างของมันของทอดก็ไม่ใช่ไม่กินเลยนะคะ
อืม
อือหือ
ก็กินแต่ว่าก็ต้องกินอย่างอื่นเพื่อให้ไป เขาเรียกว่าอะไรอะคะเพื่อให้สมดุลกัน
balance สร้างสมดุลอย่าง
อืม
ใช่ค่ะ
นี้ อืมครับผมเพราะเคยมีคำถามไหมเวลาแบบปกติไปไหนแบบผู้หญิงเอาตั้งแต่ตอนที่ไม่ได้ตำแหน่งอะที่ว่าจะต้องแบบเป็นจุดเด่นพอสมควรสำหรับสามสาวนี้
ค่ะ ค่ะ
กินอะไรบ้างหรือเปล่าวันๆอะไรอย่างเงี้ยเลือกกิน
เออ
ใช่ใช่จะมีคนพูด
ไหมต้องออกกำลังกายต้องทาครีมอย่างนี้ตลอดมีบ่อยไหม
อืม
มี
มี
มีค่ะ
ค่ะ
อือหือแล้วเรารู้สึกยังไงกับหลายๆคนที่แบบมีคำถามเพราะว่าดูเหมือนว่าจริงๆมันเป็นสิ่งที่ทำยากแต่จริงๆแล้วมัน
มีค่ะ
อืม
ทำได้ง่าย
คือจริงๆโบลิ่งรู้สึกว่าอย่างส่วนตัวนะคะโบลิ่งใช้ชีวิตปกติมากทานทุกอย่างอย่างที่เราอยากทานเพียงแต่ว่าเราต้องเลือกอย่างไม่ใช่ว่าเอ้ยชอบทานเค้กจะทานทุกมื้อแบบเนี้ยเออมันก็ไม่เหมาะแต่ถ้าเกิดสมมติเราชอบนานๆทีโอกาสพิเศษวันเกิดเพื่อนงานปาร์ตี้ก็มีบ้างแต่เราก็ต้องรู้ว่าวันถัดไปเนี่ยเราก็ควรทานอย่างอื่นที่มันดีกับร่างกายเติม
อือหือ
ออกกำลังกายบ้าง
ให้ด้วยออกกำลังกายด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
มีวินัยในตัวเองแบบนี้ใช่ไหม
ครับผมนะครับ
ใช่ค่ะ
ใบเตยกับดาวอะฮะ
ค่ะ
หนูก็จะออกกำลังกายมากกว่าค่ะถ้ากินเยอะขนาดไหนออกกำลังกายต้องมากกว่าที่เรากินไปมันจะได้เผาผลาญ
ปก ติออกกำลังกายด้วยวิธีอะไรเอ่ย
หนูออกด้วยฟิตเนสอะค่ะ
อ
จะวิ่งมากก
อ๋อ
า
ว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือ burn แคลอรี่
ใช่
อือฮึ
ถ้าเป็นในมออย่างเงี้ยหนูก็จะวิ่งในมออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอยู่ใกล้กับมอที่พักอย่างเงี้ยหนูก็จะเข้าไปวิ่งเพราะว่าไม่ต้องเสียเงินด้วยไม่ต้องอะไรด้วยไงค่ะ
อา
ได้สูดอากาศบริสุทธิ์ด้วยครับผมดาว
ใช่ ใช่ค่ะ
เออ
อะคะ
ดาวเลือกเดินขึ้นลงบันไดบ้านค่ะ
อืม
โอ้
ก็คือเอาเป็นการออกกำลังกายคือเดินขึ้นไปจนสุดใช่ไหมคะก็เดินลงมาอย่างนั้นนะคะ
อือฮึ
อือหือ
เพราะว่า บางคนจะบอกว่านอนปั่นจักรยานอากาศจะดีกว่าแต่ดาวคิดว่าเดินขึ้นลงมันจะใช้ส่วนแขนด้วยหรือเปล่าคะ
อ๋
อ๋อได้เหวี่ยงตัว
เวลาเดินขึ้นลง
อ
ขึ้นใช่ไหม
ค่ะ
อือหืออันนี้ก็เหมือนกันนะประหยัดด้วยไม่ต้องเสีย
อือฮึ อ๋อเป็นไอเดียดี
ที่บ้านนะยิ่งถ้าบ้านสักสี่ชั้นเนี่ยขึ้นลงขึ้นลงเนี่ยได้เลย
เออ
วันละสองสามรอบพอแล้ว
นะ อืมหุ่นดีด้วยนะอืม
ครับผม ครับผมนะครับวันนี้ก็แวะเวียนมาที่รายการครับแล้วก็อย่างที่น้องๆ3คนบอกครับว่าเรื่องราวของเคล็ดไม่ลับนะครับอยู่ที่ว่าคุณตั้งใจจะทำหรือเปล่าอยู่
ค่ะ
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 ที่เราเริ่มต้นถ้าเราเริ่มทำมันไม่ใช่สิ่งยากหลายคนถ้าเริ่มบอกว่ายากมันก็จะยากอยู่แบบนั้นแหละนะครับวันนี้ขอบคุณสามสาวมากนะครับขอบพระคุณครับ
ใช่แล้ว ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเอาละค่ะไอเดียที่ได้ในวันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมด้วยนะคะตอนนี้พักกันก่อนสักครู่ช่วงหน้ามาดูแลผู้สูงอายุที่บ้านกันค่ะ